สวัสดีค่ะ นี่เป็นกันสาดกับบังแดดหลังนะคะ ของ Ae หนึ่งหนึ่งศูนย์ แล้วก็ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะคะ Ae หนึ่งหนึ่งสอง ก็ใส่ได้นะคะ กันสาด บังแดดหลังใส่ได้ตั้งแต่หน้าหนู และก็รุ่นไฮทอร์คนะคะ บังแดดหลังชิ้นละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ฟรีส่งเอกชนนะคะ ส่วนกันสาดชุดละ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ เป็นงานอะคริลิกนะคะ กันสาดเป็นงานอะคริลิก ฟรีส่งเหมือนกันนะคะ ฟรีส่งเหมือนกัน นี่สวยมากเลยทั้งกันสาดแล้วก็ บังแดดหลังนะคะ มี สาม เอ็ม นะคะ มี สาม เอ็ม เอาไปติดตั้งได้เลย มี สาม เอ็ม แถมไปข้างหลังเลยนะคะ สนใจโทร ศูนย์ เก้า สาม ห้า หนึ่ง สี่ สี่ เก้า หก หนึ่ง นะคะ ฝากช่อง YouTube ด้วยนะคะ Bansang Ayutthaya ประดับยนต์ ฝากกด Subscribe และก็กดกระดิ่งนะคะ อยาก ให้ ทำอะไรรุ่นไหนมา ทำคลิปนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ ไลน์ แอดไว้นะคะ สอบถามสินค้าเพิ่มเติมกดลิงก์ ไลน์ แอดไปได้เลยนะคะ สีดำนะคะ สีดำ ขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้